ตรงเนี้ย valuation น่ะต้องบอกว่าค่อนข้างน่าสนใจแล้วแหละ แต่ว่าถ้าเรามองในเชิงของงบอะค่ะ คือไม่ว่าจะเป็น quarter 1เองเนี่ยกำไรทั้งคู่ยังไม่ได้ดี SAWAD MTC งบในช่วง quarter 1 quarter 2คือไม่ดีเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้ แต่ว่าTIDLORเนี่ยวิวต่างค่ะ คืองบจะดีทั้ง quarter 1 quarter 2แล้วก็รวมถึงถ้าเรามองภาพทั้งปีก็จะเด่นกว่าคนอื่นแล้วก็ถ้าเป็นช่วงครึ่งหลังของปี
ครับ
เราอาจจะมาคุยกันอีกสักรอบนึงอาจจะมีการสวิชเพราะว่า MTC SAWAD เนี่ยครึ่งหลังงบเขาจะมาดีละ
งั้นขอขยับไปถึง2คู่ขวัญถามทีไรต้องถามทั้งคู่เลย MTC กับ
ค่ะ
SAWAD นะคุณตั๊กครับเห็นวันนี้ราคาย่อลงมาทั้งคู่เลยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะมองยังไงทำไม
ค่ะ
MTC กับ SAWAD ราคาถึงได้ย่อแล้วย่อลงมาแล้วเนี่ยยังเป็นจังหวะน่าทยอยเก็บทั้งคู่ไหมครับหรือตัวไหนน่าเก็บมากกว่ากันเชิญครับคุณตั๊กครับ
ค่ะ ถ้ารอบที่แล้วที่ตักมาก็จะมีคำถาม MTC SAWAD เข้ามาเหมือนกัน ตอนนั้นสิ่งที่ตอบไปก็คือว่าไม่รีบสำหรับ2ตัวนี้ วันนี้ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่รีบ คือถึงแม้ว่าราคาอาจจะลงมาเยอะ หลายๆคนอาจจะมองว่าโอ้โหถูกแล้วหรือเปล่าเนี่ย คือตักค่อนข้างเห็นด้วยว่าณตรงเนี้ย valuation น่ะต้องบอกว่าค่อนข้างน่าสนใจแล้วแหละแต่ว่าถ้าเรามองในเชิงของงบอะค่ะ คือไม่ว่าจะเป็น quarter 1เองเนี่ยกำไรทั้งคู่ยังไม่ได้ดี รวมถึงมองไปถึง quarter 2ด้วยกำไรก็ยังไม่ดีทั้งคู่เหมือนกัน MTC เนี่ยต้องบอกว่าสินเชื่อโตนะคะ โตดีเลยตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็ปีนี้เนี่ย quarter 1ก็ยังโตต่อเนื่อง แต่ว่าอาจจะไปเสียในเชิงของแบบเขามีการแข่งขันเรื่องราคากัน เพราะฉะนั้นก็ NIM ไม่ดีเท่าไหร่เรื่องของตัว
อืม ครับ
NPL มีการปรับขึ้น มันก็เป็น concern ว่าจะต้องตั้งสำรองสูง ก็เลยทำให้ MTC คือกำไรมันก็ยังไม่ดี ซึ่งตักคิดว่าไม่ดีไป2 quarter SAWAD ภาพกำไรไม่ดีเหมือนกัน แต่ว่า SAWAD เนี่ยจะต่างตรงที่ว่าสินเชื่อเขาไม่ค่อยโตสินเชื่อเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าปีที่แล้วคือ conservative ละกันอาจจะแบบเอ้ยตัวเศรษฐกิจไม่ดีก็เลยไม่ปล่อย แต่พอมันต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้เนี่ยตักว่าเขาอาจจะเสีย market share ให้เพื่อนบางส่วนแล้ว เพราะว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยสินเชื่อโตกันแบบโอ้โหกระจุยเหลือเกิน ก็เลยทำให้ในระยะแบบ3เดือน6เดือนเนี่ยคืองบเขาก็จะยังไม่ดีมากเท่าไหร่จนกว่าที่จะเริ่มกลับมาโตสินเชื่อที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็เลยคิดว่า 2ตัวเนี้ย
ครับ
ให้รอละกันยังไม่รีบซึ่งเขาจะประกาศงบ quarter 1เนี่ยช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภาแล้วก็หลังจากนั้นก็ทางผู้บริหารอาจจะมาให้วิวหรือว่าอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นคือตักว่ารอณเวลาตรงนั้นเราถ้าผู้บริหารสามารถให้ความเชื่อมั่นในการเติบโตในช่วงครึ่งหลังได้ที่มันชัดเจนมากขึ้นเนี่ยจะเข้ามาเก็บตรงนั้นก็ยังไม่สายไปอะค่ะ
ครับรอก่อนครับไม่ต้องรีบทั้งคู่นะครับตาม paper ของ
ใช่
FSSIA ยังแนะนำซื้อหรือไม่ครับทั้ง MTC และ SAWAD ครับคุณตาครับ
ตอนนี้คำแนะนำยังเป็นซื้ออยู่นะคะทาง MTC และ SAWAD ราคาเป้าหมาย MTC เนี่ยก็คือ60 บาทส่วน SAWAD อยู่ที่74 บาทค่ะ
MTC เป้า 60 SAWAD เป้า 74 แนะนำซื้อทั้งคู่แต่ไม่ต้องรีบ <chuckles> รอก่อนรอก่อน
รอก่อนได้เพราะว่าช่วง3
นะ
เดือนนี้งบยังไม่ดีอะค่ะ
โอ้คุณตั๊กผมไม่รู้ว่ากราฟเนี่ยไปก๊อปปี้กันมาหรือเปล่านะโหแนวเดียวกันเลย
<laughs>
ลงใช่
ใช่
ขาลงชัดทั้งคู่เลยนะครับนะปิดท้ายกลุ่มนี้ตัวติดล้อครับนะติดล้อก็มีถามหลายท่านนะครับติดล้อเนี่ยคล้ายๆกันไหมครับมุมมองครับเงินติดล้อครับ
ค่ะ ค่ะ ติดล้อไม่เหมือนติดล้อเนี่ยต่างSAWAD MTC งบในช่วง quarter 1 quarter 2คือไม่ดีเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้แต่ว่าติดล้อเนี่ยวิวต่างค่ะคืองบจะดีทั้ง quarter 1 quarter 2แล้วก็รวมถึงถ้าเรามองภาพทั้งปีก็จะเด่นกว่าคนอื่นเพราะว่าติดล้อเนี่ยสินเชื่อเติบโตถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เติบโตแรงเท่ากับ MTC แต่ว่าก็ถือว่าโตในระดับแบบ20 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ก็สวยแล้วอะค่ะในภาวะแบบนี้แล้วก็2เนี่ยถ้าเรามองในเชิงของการคุมคุณภาพสินทรัพย์อันนี้ก็ถือว่าคุมได้ดีเราเป็นตัวที่ถ้าเราเทียบในกลุ่ม non bank เนี่ยคือ coverage ratio ของติดล้อถือว่าสูงมากอะค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเขาก็เป็นลูกเบคือตอนนี้เบก็ยังถือหุ้นอยู่30 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะคือก็
ครับ อืม
ใช้ standard เดียวกับแบงก์อะในการตั้งสำรองในการปล่อยสินเชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ coverage ratio ก็ค่อนข้างสูงมากๆเราก็สบายใจได้ในระดับหนึ่งสำหรับเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ แล้วก็ติดล้อเนี่ยคือเขาก็มีธุรกิจประกันนะคะเหมือนเขาเรียกว่าเป็นนายหน้าขายประกันละกัน
ในหน้า ครับ
ใช่ก็จะมีรายได้ค่าธรรมเนียมตรงเนี้ยที่มันเข้ามาซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีในช่วงที่ผ่านมาคือเราเห็นเทรนด์ว่ารายได้ตรงเนี้ยมันฟื้นมาแรงตั้งแต่ quarter 4ปีที่แล้ว quarter 1ยังคงเป็นภาพที่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองติดล้อจะไม่เหมือนSAWAD
อืม
MTC อ่ะคืองบดีตลอดทั้งปีแล้วก็โดยเฉพาะที่มันชัดเจนก็คือว่า quarter 1 quarter 2เนี่ยที่ MTC SAWAD อาจจะดูเพลี่ยงพล้ำหน่อยคือติดล้อคืองบมันมาชัดเจนตั้งแต่ quarter 1 quarter 2อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากเล่นกลุ่มนี้จริงๆไอ้พวกจำนำทะเบียนเนี่ยก็ติดล้อตักว่าเล่นได้แต่ว่าถ้า
ครับ
MTC SAWAD เนี่ยรอไปก่อนแล้วก็ถ้าเป็นช่วงครึ่งหลังของปีเราอาจจะมาคุยกันอีกสักรอบนึงอาจจะมีการสวิชเพราะว่า
ครับ อืม
MTC SAWAD เนี่ยครึ่งหลังงบเขาจะมาดีละแล้วก็ valuation มันยังถูกกว่าติดล้อแต่ว่าตอนนี้น่าจะต้องไปติดล้อก่อน
ครับ
MTC SAWAD พักไว้ก่อน
ครับแนะนำซื้อติดล้อไหมถ้าซื้อเป้าพื้นฐานปลายปีให้ติดล้อเท่าไหร่ครับคุณตาครับ
ซื้อค่ะเป้าอยู่ที่43บาทค่ะ
แนะนำซื้อติดล้อเป้าปลายปี43บาทถ้าจะเล่นก็ต้องเก่งเล่นแถวนี้นี่เตรียมจะกลับมายืนอยู่เหนือเส้น200วันแล้วนะติดล้อนะครับคุณตั๊ก
ใช่ใช่
นะถ้าเล่นก็เนี่ยลุ้นๆเล่นแถวนี้นะครับเส้น200วันแถวๆ38 39บาทอะนะครับ